คลิปนี้จะสอนการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Setracker2 นะคะ แล้วก็สอนวิธีการลงทะเบียนผู้ใช้งาน การเชื่อมต่อนาฬิกาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เข้าที่ App Store หรือ Play Store นะคะ กดค้นหาคำว่า Setracker2 ค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลด หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เราเปิดค่ะ ก็จะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ ให้เรากดลงทะเบียนค่ะสำหรับผู้ที่ยังไม่มีบัญชีนะคะ ใส่อีเมลเข้าไปค่ะ พอหลังจากใส่อีเมลเสร็จแล้วค่ะ ให้เราใส่รหัสในช่องสีเทา 6 ตัวค่ะ 3 G P D 2 6 หลังจากนั้นให้เราใส่รหัสผ่าน 8-16 ตัวอักษรนะคะ ให้มีตัวเลขผสมด้วย ตัวอย่างเช่น T 1 2 3 4 5 6 7 8 พอได้รหัสผ่านเสร็จแล้วค่ะ กดลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จแล้วจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้เรากดที่สแกนข้อมูล ตรงนี้
เข้ามาแล้วจะเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้เรานำนาฬิกาพลิกด้านหลังขึ้นมา ข้างหลังจะมี QR code นะคะ ให้เราสแกนไป ก็จะขึ้นเป็นตัวนาฬิกาให้นะคะ ให้ไอตรงชื่อเล่นอะให้เราใส่ชื่อลูกนะคะ เช่นชื่อน้องติโน่เสร็จ ส่วนฉันเป็นใคร อย่างเช่นฉันเป็นแม่ ตกลงค่ะ แล้วก็กดตกลงค่ะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ